โอเคค่ะ ขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับโมจินะจ๊ะ วันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมวงแหวนพลังสีนะคะ เรามาสุ่มสกินที่ยังไม่มีนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เป็นสกินของไวโอนะ ที่เรายังไม่มี ส่วนไฮยาเตะกับวิปมีแล้วนะคะ กดเข้าไปดูค่ะ
You ready for this?
นี่นะคะ น่าจะเป็นสกินเก่านะคะ ROV One Year นะจ๊ะ ที่เรายังไม่มี โอเคค่ะ งั้นเราไปซื้อคัมภีร์กันก่อนเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ 150 คูปองค่ะ กดซื้อไปเลย โอเค ไปสุ่มกันเลยจ้า กดสุ่ม 5 ครั้งก่อนนะคะ นี่วาดเลยจ้า จะได้ไหม ขอสัก 5 อันนะจ๊ะ โอ้โห ได้มา 4 อัน กดสุ่มเพิ่มนะ อีก 5 ครั้ง กับ 200 กับอีก 4 คูปองนะคะ กดซื้อเลยค่ะ วาดเลย นี่แน่ จะได้ไหม ขอสัก 4 อันได้ไหม โอ้โห ได้อันเดียว เกลือมากเลยทุกคน โอเค อีกครั้งกับอีก 300 คูปองนะ วาดไปเลย นี่จะได้ไหม ขอสัก 5 อัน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  โอ้โห ได้ 2 อัน ตอนนี้คูปองเราเหลือ 135 คูปองนะ เราซื้อแค่อีก 1 ครั้ง 60 คูปอง ขอได้ไหม โอ้โห ได้ 1 อันนะ เหลืออีก 2 อันนะทุกคน ซื้อไปอีก 1 ครั้ง จะได้ไหม จะได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหม อีก 2 อัน โอ้โห ไม่ได้นะ งั้นเราขอไปเติมคูปองเพิ่มแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ เติมมาเพิ่มอีก 370 คูปองนะคะ กับอีกอันเก่า 15 คูปองเป็น 385 คูปองนะทุกคน โอเคค่ะ กดซื้อไป 300 คูปอง จะได้ไหม ขออีก 2 อัน 2 อัน 2 อัน โอเคค่ะ ได้มาอีก 4 อันนะ เรากดแลกเปลี่ยนเลยนะทุกคน นี่นะคะ 11 เหรียญนะคะ กดแลกเลยค่ะยืนยันนะคะ
Aim. Fire.
โอเคค่ะ กับการรีวิว สกินของ Violet นะจ๊ะ
Acquiring target.
นี่นะคะ ตีธรรมดา โอ้โห สวยมากเลยนะ ถึงจะเป็นสกินเก่า โอเค ดูสกิล 1 กัน นี่ โอ้โห กลิ้งเป็นสีน้ำเหมือนกำลังละเลงน้ำอยู่นะ ละเลงสีน้ำ นี่ สกิลที่ 2 โอ้โห ระเบิดสีสวยมากเลย เป็นสกินเก่าที่ยังสวยอยู่นะทุกคน นี่ ulti โอ้โห สีสันสดใสมากเลยนะ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ โอเคค่ะ กับการรีวิวสกิน Violet นะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นการรีวิวสกินวิปนะทุกคน เป็นเหมือนชุดนอนเลยนะทุกคน ชุดนอนที่ไม่ได้นอนนะ สกิลแรกนะคะ โอ้โห สีสวยมากเลย โอ้โห กำลังจะนอนเลยนะ ตีธรรมดาก็สวยแล้วอะ เออ ดีอะ สวยงาม นี่ สวยมากๆเลย นี่ โอ้โห สกิลที่2เหมือนขวดนมลอยออกไป <chuckles> กำลังจะนอนเลยนะ เป็นธีมของชุดนอนแหละ สกิลนี้ สกินนี้ด้วย นี่ ขวดนมลอยออกไป โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดู ulti ของวิปกันนะ โอ้โห นี่ ตกลงมาเหมือนมีสะเก็ดของดาวด้วยนะ แล้วตรงพื้นก็เป็นเหมือนหน้าเขาด้วยนะทุกคน สวยไปอีกแบบเลย โอเค เป็นเหมือนสะเก็ดดาวกับพระจันทร์ด้วย ต่อมาเป็นการรีวิวสกินของฮายาเตะนะ เป็นสกินสีส้มนะ สวยมาก ส้มแล้วออกสีเหลืองด้วยนะ นี่เป็นการตีธรรมดาของฮายาเตะนะ นี่สลับซ้ายสลับขวาสวยนะ นี่ เป็นตัวอักษรขึ้นด้วยนะ แต่ก็เหมือนซุ้มประตูจีนเลยนะ นี่นะ สกิลที่1สวยมาก เป็นสีส้มนะ สวยจริงๆเลย นี่ นี่ สีส้มๆ สวย นี่เป็นสกิลที่2นะทุกคน โอ้โห เหมือนมีกระดาษยันลอยลงไปข้างหลังด้วยนะ นี่ สวยมากเลย นี่ไหน ต่อไปเป็นอันตินะทุกคน นี่เป็นสีส้ม โอ้โห สวยมาก นี่นะทุกคนแบบนี้ โอ้โห สวยจริงๆ เป็นสีส้มๆทองๆ สวยมาก แบบนี้เลย โอเคนะคะ สำหรับการรีวิวสกินของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ